สวัสดีครับผมเพชรรถเบนซ์นะครับวันนี้จะพามาชม GLC 220D Coupe ตัวนี้เพิ่งใหม่ในเชนมาเลยราคาตั้งอยู่ที่4 4ล้าน4หมืนเดี๋ยวเราไปชมกันใ,ใกล้ๆนะครับเริ่มจากด้านหน้าไฟหน้าตัวนี้มาพร้อมระบบ LED High Performance นะครับที่ได้ความเป็นสปอร์ตคงหนีไม่พ้นในส่วนของกระจังด้านหน้าด m มอนนะฮะ ชื่อเต็มๆเขคือ Diamond Radiator g u l l สวยมากครับตัวนี้เดี๋ยวไล่เป็นรอบๆเลยนะครับอันนี้ให้ชมด้านหน้าในส่วนของตัวไฟหน้าและกระจังหน้าก่อนมาดูตรงโลโก้เบนนะฮะตรงนี้มีอะไรพิเศษซ่อนอยู่ตัวนี้ในส่วนของโลโก้เบนนะฮะเป็นระบบ Active b บ a k e a s s i ต t ตัวนี้ช่วยในการชะลอเบรกนะครับตัวนี้ไล่เบรกข้างนะครับ มาดูในส่วนของความเป็น MG ตรงล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็ก MG 5ก้านคู่19นิ้วยางเป็นระบบไทฟิตสวยมากครับดูมุมกว้างกันนะครับความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยเห็นชัดเจนบริเวณกระจกนะครสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือระบบอะไรตัวนี้คือระบบ BiSport As s i s t ช่วยในการลดเสียงจุดชนจุดอับขณะเปลี่ยนเลนนะฮะตัวนี้ดูด้านข้างกันนะครับระบบความปลอดภัยมาพร้อมระบบ Park คโทนิกนะครับ Park คโทนิกตัวนี้พิเศษสุดคือมีระบบในการช่วยนำรถเข้าจอดอัตโนมัติด,ด้วยสะดวกสบายมากครับเวลาหาที่จอดตามห้างนะครับ มาดูด้านท้ายกันดีกว่าวิธีเปิดก็กดตรงโลโก้เบนเนี้เข้าไปนะครับท้ายค่อนข้างกว้างครับตัวนี้วเวลาปิดก็เพียงกดปุ่มด้านบนนะครับปึ๊บเรียบร้อยอีกระบบหนึ่งนะฮะที่มาพร้อมความสะดวกสบายนะั่นคือระบบแฮนด์ฟรีแอสเซทเพียงเรายื่นขาไปตรงโลโก้เบนนะครับกุญแจต้องอยู่ที่ตัวนะครับยื่นขาปุ๊บนะครับตรงโลโก้เบนยื่นแล้วก็ดึงกลับนะครับ รถก็จะขึ้นอัตโนมัติต้องให้ถูกจุดนะครับตรงโลโก้เบนนะครับก็จะขึ้นอัตโนมัติแต่กุญแจต้องอยู่ที่ตัวนะครับอยู่ในสมีเวลาต้องการนะเขากลับมาตำแหน่งเดิมก็เพียงยื่นขาไปตรงตำแหน่งเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับดานมืนก็จะลงมาปิดนะครับลองดูด้านข้างกันต่อนะครับตัวนี้มาพร้อมระบบอำนวยความสะดวกนะฮะกีเดีดโก กุญแจอยู่ที่ตัวเรานะครับแค่กดล็อกตรงนี้ปุ๊บรถก็จะล็อกเวลาต้องการนะครับเปิดก็เพียงแค่ดึงเปิดได้เลยตัวนี้นะครับเด๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารกันใกล้ๆดีกว่านะครับความเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างในส่วนของไฟนเชนตัวนี้ตามมาเลยนะครับหน้าจอสวยมากครับตัวนี้ อันนี้ดูมุมระยะใกล้ก่อนนะครับตัวนี้นะฮะจะมาพร้อมระบบหน้าจอเดีย๋ยวผมเปิดหน้าจอให้ดูก่อนรอสักครู่นะครับตัวนี้มาพร้อมระบบ mercedes benz user experience นะครับจออยู่ที่10.25นิ้วเป็นระบบทัชสกรีนตัวนี้มาใหม่แล้วนะครับทัชสกรีนรวมถึงตัวทัชแพดรุ่นใหม่ดีไซน์จะสวยขึ้นนะครับดีไซน์จะสวยขึ้น ตัวด้านหน้านี่นะครับเดีย๋ยวผมกดสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์เสียงเครื่องค่อนข้างเงียบมากครับไม่น่าเชื่อว่าเป็นเครื่องดีเซลฟังเสียงกันนะครับโอเคจอดิจิตอลแสดงผล12.3นิ้วนี้สแสดงผลได้ถึง3รูปแบบด้วยกันพวงมาลัยฟังก์ชันสปอร์ตเซลลิงวิวตัวนี้นะฮะมาพร้อมหนังเนปป้านะครับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ9สปีดนะครับประหยัดมากครับเกียร์อัตโนมัติ9สปีด เดี๋ยวเราไปดูมุมกว้างกันนะฮะเดี๋ยวพาไปชมห้องโดยสารด้านหลังตามเลยนะครับปึ๊บโกเสด้านหลังถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับนั่งสบายอ่ะลองไปดูมุมกว้างนะครับมุมกว้างค่อนข้างสวยนะครับสำหรับตัวนี้ ไฟแอมเบตไลท์ภายในห้องโดยสารมีด้วยกันทั้งสิ้นถึง6 4สีด้วยกันนะครับตัวนี้นะฮะด้านหน้าเนี่ยสมาร์ทโฟนอ่าตัวนี้รองรับระบบในส่วนของ a p p l e c a r า l a y และ Android Auto ด้วยครับผมอันนี้ดมุมกว้างนะครับภายในห้องโดยสารนะครับเบาะหน้าหุ้มหนังที่เป็นแบบอาร์ติโก้นะครับได้ความเป็นสปอร์ตเดีย๋ยวเราไปดูกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์ด้านหน้ากันครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝารโปรงด้านหน้ารถก่อน ตำแหน่งเดิมนะครับเปิดฝาโปงด้านหน้ารถโอเค๋ยวมาดูกันว่าระบบตัวนี้มีความพิเศษอะไรบ้างในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับยาที่เปิดสักรู่นะครับโอเคอ่าโอเคเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล4สูบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์1950ซีซ้า9 4่แรงม้า ศูนย์ถึงร้อยนะฮะเพียง7.9าวิเท่านั้น,นสุดยอดมากครับตัวนี้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่2 1 7กิโลเมตรต่อชั่วโมงเครื่องยนต์เนี่ยได้ชื่อว่าประหยัดขึ้นนะครับลดการใช้น้ำมันเนี่ยได้ถึง6.5%เที่สำคัญคือตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อฟูลไทม์กระจายแรงบิดล้อคู่หน้านและคู่หลังอัตราทดล้อหน้าเนี่ยอยู่ที่4 5เและล้อหลัง55%เเเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมรถและการทรงตัวบนถนนที่เปียกลื่น นะครับตัวนี้ช่วยการยึดเกาะมากรวมถึงบนถนนที่เป็นขับแบบออฟโรดนะครับเป็นไรบ้างครับฟังดูแล้ว<_><_>น่าลองขับมากเลยใช่ไหมครับให้ดูมุมกว้าอีกทีโอเคส่วนมากขับตัวเจลซีสองสองูดฟูเป้มาในเชนตัวนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเพชรฝ่ายขาย0815885547ขอบพระคุณครับ